ดังนั้นคือตอนที่รับงานของไอ้ซิตี้เนี่ยนะครับพอลกับบิลเกตเนี่ยตั้งบริษัทแล้วนะบริษัทเนี่ยเป็นบริษัท ที่เป็น precursor ของ Microsoft เป็นบริษัทที่มาก่อนที่นำ
ครับ
คือภายหลังเปลี่ยนชื่อบริษัทนี้เป็น Microsoft นะครับคือบริษัทนี้
อืม
Traf-O-Data
อืม
คำว่า Traf มาจากคำว่า traffic การจราจร
อืมอืม
O ก็คือ off Data คือข้อมูลคือ ข้อมูลของการจราจรอ่ะ เหมือนกับว่าตั้งบริษัทนี้มาไม่กะรับงานอื่นแล้วรับงานซิตี้อย่างเดียวเลย
อือฮึ อาครับ
ทำข้อมูลจราจรอย่างเดียวเลย
อือฮึ
จะเห็นว่าผู้ประกอบการของบริษัทนี้นะครับมีอยู่3คนเห็นไหมครับรายชื่อนำด้วยบิลเกตเนี่ยเป็นหัวหน้าใหญ่เลยนะทั้งที่เป็นเด็กตัวเล็กเลยนะ
อืม อืม อืมครับ
แล้วก็คนถัดมาเพราะผู้ใหญ่กว่าคือพอลเอเลน
อืม
ถัดมาก็กิลเบิร์ตเนี่ยซึ่งเป็นเรียนวิศวะ
อืม ครับ
คอมอยู่ที่ วอชิงตัน มหาวิทยาลัยวอชิงตัน
อืม
กิลเบิร์ตใช้เวลา1ปีนะครับ นั่งพันสายนะครับ
โอ้โฮ
แบบเนี้ย พันสายอย่างเงี้ย ไปหาแผ่นปริ้นแผ่นเอกประสงค์มา
ครับ
ไปหาเครื่องมือไบแลบมาไปหาซื้อ IC มาเป็น IC เบอร์8อะไรวะIC เบอร์8008อะไรเนี่ยนะครับ
ครับ
8008 IC เป็น IC ของ
ครับผม
Intel ยุคแรก8บิต
อืมครับครับ
สาเหตุที่ต้องบัดกรีต้องวายสายต้องมีการพันสายอะไรเยอะเพราะว่าตัว CPU เนี่ยมันไม่มี Memory ไม่มี I/O ไม่มีอะไรเลยนะครับมันเป็น CPU จริงๆเลยนะ หมายถึงว่า IC 1ตัวที่เป็น CPU เนี่ยเราจะต้องใช้
ครับ
IC ที่เป็น RAM ROM อะไรเงี้ยอีกหลายตัวพวก I/O อะไรที่จะไปเชื่อมกับอุปกรณ์ข้างนอกเซนเซอร์หรือว่าคีย์บอร์ดหรืออะไรเงี้ยสวิตช์อะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็เลยต้อง พันสายกันหนักเลยนะครับ แล้วก็ ตอนที่ทำเสร็จแล้วนะหลังจากนั้นหลายปีนะหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะตัวเครื่อง จะเห็นว่ามันจะเป็นกล่องอันนึงนะครับ
ครับ
มี LED ใช่ไหมครับ เป็นแถวเลยนะแล้วก็มีสวิตช์ on off สวิตช์แบบ toggle ว่าจะเอาบิตเป็น
อืม อืมอืม
on หรือเป็น off อะไรเงี้ยเวลาป้อนก็ต้องป้อนเป็น
ครับ
binary อะไรเงี้ยเข้าไป
อืมครับ
พอป้อนข้อมูลอะไรเข้าไปแล้วก็ อันนี้เป็น เข้าใจว่าเป็นเครื่องบันทึก เครื่องล็อกข้อมูลจาก การจราจรจาก Enigmatic นะ จากนั้นก็ส่งข้อมูลในการ process ผ่านโมเด็มไปที่คอมพิวเตอร์ IBM 360 ที่อยู่ที่ มหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้น มันก็เหมือนกับว่าเอาทรัพย์สินของมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งเป็นทรัพย์สินของทางการนะมาใช้ทำประโยชน์ในทางธุรกิจนะ ซึ่งมันก็ผิดใช่ไหมครับ
อืม อืมใช่
แต่ Microsoft ก็เริ่มต้นขึ้นมาด้วยการนี้ แต่พอ Microsoft รวยหนักแล้วเนี่ย บิลเกตก็ให้ตังค์แม่เยอะเลย
อา อะฮะ อา
มโหฬารเลย
อา
เพื่อให้แม่เนี่ยไป ชดเชยให้กับมหาวิทยาลัย
อา
แม่ของเขาก็เลยไปสร้างตึกมโหฬารเลยครับเป็นตึกภาควิศวกรรมคอมพิวเตอร์
ครับๆ อา โอ้ โอเคยอมๆ
ปัจจุบันนี้
<chuckles> ครับ
ตึกนั้นน่ะมีชื่อว่า Mary Gates Hall
ว้าว
ถ้าจำไม่ผิด
อา เอาๆๆแหมเด็กคนนี้แสบพอสมควรครับ ครับไงอาจารย์ต่อ
แต่ว่า Microsoft นะครับที่มาเป็นรูปร่างในอย่างในปัจจุบันเนี่ยนะ
อืม
มัน คือหลังจากทำไอ้เนี่ย ทำไอ้ตัวข้อมูลจราจรเนี่ยปรากฏว่า ทาง city นะครับ เขาโผล่เข้ามานะครับเขาบอกว่าต่อไปเนี่ยเขาจะให้บริการฟรีกับทุกคนเลยใครอยากจะได้ อุปกรณ์เนี่ยข้อมูลทางด้าน การจราจรเนี่ย นั่นเป็นเหตุให้ บิลเกตนะครับหรือ Traf-O-Data เนี่ย out of business เลยเจ๊งเลยเพราะว่า
อืม
City เสนอให้บริการฟรีแล้ว ไม่มีใครมาจ้างแล้ว
อืม อืม